สนับสนุนความฮาโดย ธนาค้าร่มรวย ฮา SHOP SHOP ตอนสร้างงานสร้างเรื่อง
แหม กลับมาอีกแล้วร้านล่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแนะนำตัวนะครับผมเป็นพนักงานระดับปฏิบัติการครับ
ครับ
โอ้ครับ
เดี๋ยวพี่เอาจริงมันก็แค่พนักงานธรรมดาหรือพูดแค่ก็ลูกจ้างนี่แหละเจ้านายสั่งพี่ก็ไปทำถูกไหมหน้าที่เราเขาสั่งให้เราไปหยิบนู่นเราก็ไปเขาสั่งให้เราไปซื้อนี่เราก็ไป
มันเป็นหน้าที่เรา ต้องไปซื้อ
นั่นแหละเขาเรียกลูกจ้างพนักงานปกติ
ไอ้กัด ทำไมต้องดูแลหูอาชีพของตัวเองขนาดนี้วะเขาแต่งตั้งให้เรามาเราสอบได้นะเว้ยผมพนักงานระดับปฏิบัติการครับ
เอ๊ะ
ครับผมขอแนะนำตัวนะครับ
ครับ
ผมเจ้าของครับ
ไม่ใช่ผมเป็นเจ้าของ
เข้าใจครับเข้าใจครับผมเจ้าของครับ
ไม่ใช่ครับที่นี่ธนาคารรวยผมเป็นเจ้าของครับ
มันจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่นะครับคุณธนาครับผมมาเจ้าของ
พี่ก็ โอ
ไม่ใช่ผมเนี่ยเจ้า
้ ยพอก่อนเดี๋ยวก็ฆ่ากันตายบอกมาเลยชื่อจริงนามสกุลจริงเราคืออะไร
ชื่อเจ้านามสกุลของ
อ๋อ
ส่วนผมขออนุญาตแนะนำตัวครับ
ครับผม
ผม
ชื่ออะไรครับ
รอแป๊บคิดก่อนนะ
ชื่ออะไรครับ
รอแป๊บคิดก่อนครับพี่
รอนานแล้วครับชื่ออะไรครับ
แหมรอแป๊บคิดก่อน
ชื่ออะไรครับ
ผมไม่ได้ บอกเขาไปสิเขาก็ผลักกูอยู่เนี่ยกูเจ้าของ
เอา <laughs> ผมชื่อนายรอแป๊บนามสกุลคิดก่อน
อ๋อ
คือวันนี้ที่เรามาเนี่ยคุณเจ้าของครับ
ครับ
ครับ
เอาไงดีวะคุณเจ้าของครับครับโอ้โหพร้อมเพรียงเอางี้เรามาสร้างข้อตกลงกันเลยคุณคือเจ้าของร่มกันฝน
ครับ ครับผม
ครับ
ส่วนคุณเจ้าของบ้องกัญชา ดีไหม
กันแล้วแต่
ได้
ต้องบอกว่าทางออฟฟิศของเรานะครับทาง
สักนิดหนึ่ง
ครับ
บริษัทของเราต้องการร่มต้องการแก้วแล้วก็ต้องการของที่มีอยู่ในร้านนะครับเพื่อไปแจกกับลูกค้าของเราครับ
ครับ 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 ครับโอ้มาถูกที่เลยครับธนาคารรวยนะครับขายแก้วเก็บความเย็นกระบอกน้ำแก้วเซรามิกนะครับเสื้อกันฝนรองเท้ากันฝนและร่มครับเป็นหลักเลยและสกรีนโลโก้ได้ด้วยนะครับครบจบในที่เดียวราคาสุดคุ้มกับธนาค้าร่มรวยครับ
โอ
โอ้แล้วถ้าทำเป็นรูปเป็นหน้าอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
้
ถนัดเลยครับทางนี้ทางเราเลยครับเป็นรูปหน้าหรือว่ารูปการ์ตูนรูปอะไรได้หมดทุกอย่างครับผม
โอ้เรามาถูกที่แล้วล่ะแต่เนี้ยผมจะต้องถาม
เอาไง เมเจอร์
คือ manager ผมก่อนนะครับ
เดี๋ยวเขาเรียก manager
Manager
เดี๋ยวมาผู้จัดการเราครับ
โอเคครับ นะครับเขาจะต้องตัดสินใจตรงนี้ครับ
ครับผมครับผม ได้ครับ
ครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่าฮะเดี๋ยว
Long time no see นะ
Yeah.
Yeah, how are you?
Yeah, how are you?
You good? Good, I'm good, and you?
I'm fine, thank you.
Okay.
How are you? How are you?
You know, like
Good.
happy,
Nice to meet you.
yeah, excited.
เดี๋ยว
Lovely, lovely, lovely.
เดี๋ยว หัวเราะเขาเข้าใจเหรอ
ไม่ครับ
อ้าว
เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักนะครับคุณธนาครับอ๋อ
ครับผม
manager ผมครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าแต่ของที่ฉันสั่งเนี่ยมีครบไหม
ที่manager สั่งไปทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะโอ้ย20,000 คันครับ
เฮ้ย2 คัน 20,000 คันอะไรก่อน
ที่เราคุยกันไว้ไงครับ เราคุยกันไว้ว่า 2
2 คันรถคอนเทนเนอร์แล้วก็แก้วอีก20,000 ใบโอ๊ย
โอ้ยแล้วไป
โอ้
แค่นี้ก็ไม่เข้าใจ
โอเค I'm ซอด้วง
Sorry
Sorry.
โอเคครับ <laughs> ทำให้ได้ไหมครับ
โอ้ยทำได้ทันทีครับขอให้สั่งมาครับ
ได้ครับ ครับผม
ได้ทันทีเลยครับ
อ่ะก็เดี๋ยวก็ถ้าทำแล้วก็เดี๋ยวทำเรื่องจ่ายเงินกันเลย
โอ้
ครับ
ได้แป๊บนึงนะขอโทรหาบอสก่อน
ได้ครับ
Chief Executive เดี๋ยวเขามาเคลียร์บิล
อ๋อ คือ
เอาแล้ว manager
จ่ายตังค์ไม่ได้เหรอครับ manager
Namaste ji.
อ่ะ
हाँ इधर आओ आपका सामान रेडी हो गया।
เดี๋ยว
इधर आओ जी।
บอส ครับ
ठीक है।
Stop mouse stop mouse
โอ้โห
อะไรคะ
You say
I say
telephone
Telephone
telephone.
No telephone
This is telephone ฝั่งชิป
อ๋อแล้ว
เอาแล้วไหนอาชีพ
ชิปหาย
อ้าว โอ้ยโดนขโมยชิป
อ๋อแต่นี่ชิปฝังอยู่ในนี้
ใช่
เอาแล้วทำยังไงอ่ะก็ตกลงกับเขาไปแล้วจ่ายตังค์เลยไหมอ่ะ
ต้องตามคน
ก็เดี๋ยวเนี่ย Chief Executive มา
เอาแล้วทำไมตัดสินใจเองไม่ได้เหรอครับ
อ๋อ
โหก็เราทำงานให้เขาอะเนาะเขาก็ต้องดูแล
โทรตามมาเลยโทรตามมา แม่ปันใจรักไหม โอ้ย
กูผิดอะไร
เป็นการทักทายระดับหัวหน้า
This is hello namaste ji.
Sir. Namaste.
Namaste.
Sir,
The shop is all ready. This is Mr. Ravi. Mr. Ravi.
สามารถคุยภาษาอินเดียได้
คุยรู้เรื่
โอ้โห
องคุยได้หมดนี่
ฉันเมริฮอเน จันเดจังจะจาราจิงจึงเกยจันเลยยา
เฮ้
ทักมา
เฮ้ละตำมัน
มันเดเฮ มุตกา
ปะ ถึงปะ
จันเลยยา
จัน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 อังคารพุธ
ถึงปะถึงอ้าว
ปริมาปริกอปุรี
อ๋อนี่เขาเป็นคนอินเดียสามารถพูดคุยกับเขาได้
พูดคุยได้เขาตอบได้หมดเนี่ยเขาพูดเก่งด้วย
โอเค โอเค ฮะ
ทะเล
Yes sir.
ริสตาเพชรทำงานดีมาก
ทำดีมากใช่ไหม
ทะเลมาก
โอ้โบนัสต้องเข้าแล้วนะ
คล้ายๆไทยเว้ย โอเค
เรา
Umbrella Umbrella
เอา
Rain
รู้ว่า
already
ยาดาโอเคไปดูมา
2 คัน
กาสโล
เอ้ยไม่ใช่20,000 คัน
สโนสองอัน สองอันเราสองอันซื้อเราแค่สองอัน
เฮ้ยพี่ผม
แค่ 2 อัน
Two
2 คันบอกไปแล้ว2 คัน
ไม่ใช่ครับคือทั้งหมดนะฮะเราสั่งไปแล้วนะครับเมื่อกี้คิดตังค์หรือยังครับ
คิดแล้วครับ
เท่าไหร่ครับทั้งหมด
2 ล้านครับ
อ๋อ
เอามา
อุ้ยเฮา
เท่าไหร่นะ
2 ล้านครับ
2 ล้าน
2 minute 2 minute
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 โอ้ 2 minute มาเดี๋ยวกูสั่งสองอัน
แต่ผมสั่งไปแล้ว2 คันแล้ว10 ล้อ
แต่กูมันไม่ได้กูไม่มีตังค์
No money
รับผิดชอบไอ้ no money
You รับผิดชอบ
รับผิดชอบ
สั่งไปแล้ว
กูอยู่ไม่ได้แล้วเฮดูมาเฮดู
เอาบอสไปแล้วเหรอแล้วที่สั่งไว้2 ล้านใครจะจ่ายอะ
เอาเลย
จัดการฮะ
บอส
จัดการเลย
manager เคลียร์เลย
ฉันไม่ผิดฉันบอกแล้วว่า2 คัน
เจ้าอะไรไม่จ่าย
แล้วใครจะจ่ายอะครับอย่างนี้
คุณจ่ายสิ
ผมไม่มีตังค์หรอก
ไม่มีตังค์เหมือนกัน
เอามันตามบอสลาวีออกไปแล้วอะเราทำไงอะพี่
งามไส้แล้วทีนี้
เราต้องขอคุณเจ้าของร่มกันแดดครับคุณธนาครับ
ครับ
มีเรื่องอยากจะสอบถามนิดนึงครับว่าที่สั่งไว้ 20,000 กว่าคันกับอีก 2,000 กว่าใบเนี่ย
ครับ
พอจะ cancel ได้ไหมอ่ะยังไม่ได้สกรีนหรอกใช่ป่ะ
ผมเอาขึ้นรถแล้วครับ
2 คอนเทนเนอร์เนี่ยแป๊บเดียวเต็มแล้วเหรอ
ผมขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
พร้อมที่จะจับจ่ายให้กับลูกค้า
ทันที
ต้องบอกคุณธนานะครับทั้งหมดนี่นะครับเป็นรายการอำคัดนี่คือรายการล้อกันเล่น
และแขกรับเชิญของเราวันนี้คือคุณธนา
ครับ
อันนี้ถ้าคุณธนามองไปจะมีกล้องหลบอยู่มุมนู้นนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็เป็นเอ็กซ์ต้าของเรา
ครับผมขอบคุณมากครับ
คุณธนาครับเตรียมดูได้เลยครับเดี๋ยวจะ on อาทิตย์หน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเอกสารทางภาษีไว้ให้ด้วยนะคุณธนานะ
เดี๋ยวเอาค่าตัวมาให้นะหักภาษีด้วยนะ
ไปครับครับปิดกล้อง
งานนี้ไม่รู้จะสงสารใครก่อนดีระหว่างคุณธนาหรือว่าพนักงานระดับปฏิบัติการ